นะคะแล้วล่าสุดนะมีคนคนหนึ่งที่หายไปนานมาก นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือรือนะจะต้องเอาทักษิณกลับเข้าคุกให้ได้ก็คือนะคะหนูรีวันนี้ไม่ได้ตำแหน่งหรือยังไงไม่รู้ก็คือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือไม่ได้ออกมาเลยก็คงคิดว่าเขาจะไปส่งเทียบเชิญนะให้มาเป็น พูดง่ายๆว่าคือให้มาได้รับตำแหน่งอะไรบ้างเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหวังกับเพื่อไทยเพื่อไทยไม่ได้ก็ด่าเพื่อไทยซะ วันนี้ออกมาแล้วค่ะหลังจากที่ชัดเจนแล้วว่าตัวเองไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยนะคะเสรีพิสุทธิ์หรือหนูรีเนี่ยออกมาฉะอนุทินบอกว่าโหนกองทัพพูดเอาหล่อ เพราะกองทัพก็มีรัฐบาลควบคุมอีกทีหนึ่งมองการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ดักทางอย่าให้ย้ายผู้ว่าสักคนอ้างฝืนคำสั่งรัฐบาล เห็นไหมคะเมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัวคนพวกนี้ก็หันกลับไปฟัดกันเอง แล้วการดูดคนเข้าไปอยู่ในพรรคมากๆซึ่งเป็นพรรคใหญ่นะคะ แต่ละคนที่เข้าไปเนี่ยก็หวังที่ตัวเองจะได้อำนาจจะได้ตำแหน่งแล้วคุณจะเกลี่ยครบไหมคะ นะอยู่กันให้ถึงเลือกตั้งนะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะที่ทำ MOA กันเอาไว้ หรือแม้กระทั่งที่ประกาศนะคะว่าจะอยู่แค่4 เดือนเนี่ย4 เดือนมันจะจริงไหม นะมันจะมี4 เดือนเกิดขึ้นจริงไหมนะคะ ส่วนดิฉันบอกว่าเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นละค่ะ นะที่บอกว่าไม่จำเป็นเพราะอะไร คำพูดของเขาเนี่ย คือคนชาวบ้านที่อยู่แถวชายแดนก็บอกว่า ปากก็บอกว่าไม่เปิดด่านแต่จริงๆมีการแอบเปิดค่ะในบางจุดซึ่งชาวบ้านที่เขาอยู่บริเวณนั้นเนี่ยเขารู้ เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเรื่องเปิดด่านอย่าไปพูดเลยมันจะกระทบความสัมพันธ์ นะคะเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าเก็บเอาไว้ในใจเพื่อเฮ้ยมึงเป็นนายกนะ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาติประชาชนเขาอยากรู้มึงจะเก็บเอาไว้ในใจทำไมตกลงมึงจะเปิดหรือไม่เปิด เพราะตัวเองก็พูดไปแล้วว่าใครจะไปเปิดด่านล่ะนะคนที่ไปเปิดก็สุนัขเท่านั้นเอง ก็มาดูกันค่ะว่าตกลงจะเป็นสุนัขหรือจะเป็นหมา มาดูกันค่ะว่ามันจะเปิดหรือไม่เปิด นะคะดิฉันบอกว่าเปิดเลย อยากเปิดเปิดเลยแล้วดูซิว่าไอ้พวกที่มันมาด่าเพื่อไทยว่าทำไมไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นเนี่ยตกลงมันจะด่ามึงไหม นะคะคือถ้าเป็นเพื่อไทยทำหาอะไรก็ผิดพอคนอื่นมาทำยิ่งกว่าแม่งไม่ว่าอะไรเลย นะเสร็จแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราเป็นรัฐบาลนะคำพูดที่บอกว่า พรรคเพื่อไทยก็เอาลูกเอาหลาน เอาคนของตัวเองในตระกูลตัวเองเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่ง ซึ่งดิฉันก็บอกว่ามันแปลกตรงไหนฮะ คือครม.ในแต่ละรุ่นนั้นเนี่ยนะคะมันก็มีการเอาคนในครอบครัวเอาคนที่รู้จักหรือเอาคนคุ้นเคย นะเข้ามาทำงานกันทั้งนั้น โดยเฉพาะตระกูลชินวัตรเขาไม่เคยปิดอ่ะเขาก็ส่งตรงๆก็บอกเลยก็ไม่เคยไปเปลี่ยนนามสกุลส่งลงนามสกุลตรงๆนี่แหละค่ะแม้กระทั่งยิ่งลักษณ์เองก็ยังใช้นามสกุลนะยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ลงคือชิงตำแหน่ง นะจนได้รับเลือกเป็นนายกหญิงคนแรกของเมืองไทยนะคะ เขาบอกว่า นายกรัฐมนตรีนะสืบทอดอำนาจ ก็คือจะด่าแต่เพื่อไทยว่าเอา พี่เอาน้องเอาลูกนะคะเอาพี่เขยเอาน้องเขยอะไรเนี่ยขึ้นมา แต่ต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งค่ะว่า ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตัวท่านทักษิณเอง หรือแม้กระทั่งจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์จนกระทั่งมาถึงนายกปูหรือนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็มาถึงแพทองธาร ทุกคนที่ได้เข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะคะ เขาได้มาจากการที่ประชาชนเลือกค่ะ ชินวัตรไม่เคยเอาปืนไปจ่อหัวใคร เพื่อให้ตัวเองเข้าสู่อำนาจ รัฐบาลตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนมาจนถึงเพื่อไทยนะคะอยู่ในกฎกติกามารยาททุกครั้ง และเราชนะการเลือกตั้งโดยที่ไม่มีทักษิณอยู่เนี่ยมา17 ปี นะคะเรามาแพ้ปี 66 ก็แพ้ให้กับพรรคก้าวไกลซึ่งกระแสมาแรงมากเราก็ยอมรับนะคะไม่ได้ตีโพยตีพายอะไรเลยปล่อยให้คุณจัดตั้งรัฐบาลอะไรนู่นนี่นั่นของคุณไป แต่พรรคก้าวไกลนะตอนนั้นไม่เคยโทษตัวเองที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็คือจะด่าเพื่อไทยว่ามึงเป็นเพราะมึงตระบัดสัตย์ถ้ามึงไม่ตระบัดสัตย์เนี่ยกูก็ได้แล้ว แต่จริงๆแล้วการที่คุณจะขึ้นมาเป็นนายกหรือแม้กระทั่งคุณจะตั้งรัฐบาลเนี่ย ตอนนั้นคุณยังต้องมีเสียงของสวสนับสนุน ไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคำว่า สืบทอดกันเนี่ยนะคะ ก็ยังมีนะคะในส่วนของพรรคอื่นๆดิฉันบอกว่าเอาแล้วเนวินล่ะ วันนี้เนวินเอาลูกชายเข้ามานั่งนะอยู่เป็นรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ยังมีกรณีของนะคะ นะก็ยังมีของ อย่างบรรหารอย่างเงี้ยนะคะบรรหารก็ สืบทอดโดยวรวุฒินะคะ คือทั้งหมดเนี่ย ก็คือเพื่อจะด่าเพื่อไทยเท่านั้นไม่มีเหตุผลอย่างอื่นนะคะดังนั้นที่ฉันบอกว่า ไม่ต้องมาคือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องมาขิงกันละค่ะนะเพราะที่ด่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเข้าตัวพวกคุณหมดเลย นะอ่ะแล้วก็วันที่28กันยานี้นะคะ ชาวอำเภอขุนหาญอำเภอภูสิงห์เข้าคูหาเลือกภูริกาเบอร์1ของพรรคเพื่อไทยนะคะ คือถ้ารักพรรคเพื่อไทยสนับสนุนพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยส่งใครลงก็เลือกคนนั้นแหละค่ะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย นะมีอยู่แค่นี้เองนะ ก็ หลังจากที่มีเรื่องของตึกถล่มนะคะแล้วก็กรณีที่ล่าสุดก็คือสภาล่มทั้งนั้นที่เป็นนัดแรกเป็นครั้งแรก ต้อนรับรัฐบาลใหม่สดๆร้อนๆนะคะ คือเรื่องนี้ดิฉันเชื่อว่าจะต้องเป็นประเด็นไปอีกเยอะ ต่อจากนี้นะคะไม่ได้คือมันถึงได้เอาแค่4 เดือนเนี่ยค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ลากยาวจริงๆก็อยู่ไม่ได้แน่นอน นะคะ คือมันชัดเจนแล้วค่ะ นะว่า หลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายนะคะก็จะอยู่ในราววันที่1หรือ2ตุลาคม นะแล้วพรรคเพื่อไทยก็จะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเลยเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล นะเพราะเราเป็นฝ่ายค้าน และเมื่อมีการยื่นญัตตินี้เนี่ยรัฐบาลก็จะยุบสภาไม่ได้แล้วนะจนกว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จสิ้น ทีนี้พรรคประชาชนที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านหรือไม่ หัวหน้าพรรคประชาชนนะจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านและจะร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยหรือไม่ และอย่างที่ฉันพูดตอนต้นว่าจะกล้าอภิปรายไหมหรือแม้กระทั่งจะยื่นเรื่องที่จะไป สอบคือยื่นเรื่องรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ยนะก็คือถ้าไม่นับอนุทินก็คือ9คนเนี่ย นะคุณจะกล้าไปยื่นว่าเขาแต่งตั้งบุคคลหรือแม้กระทั่งตัวอนุทินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในเวลาเนี้ยนะก็มีประเด็นที่นะตัวเองไป เกี่ยวข้อง หรือมีประเด็นที่ กับคดีฮั้วสวอยู่ นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฉันบอกว่าถ้ามีจริยธรรมจริง นะคะมันไม่ควรที่จะคิดขึ้นมาหรืออยากจะเป็นเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัวเองยังมีคดีอยู่แม้ว่าจะยังไม่ได้ตัดสินหรือคิดว่าการขึ้นมามีอำนาจแล้วนะคะก็จะสามารถไปเป่าไปเกลี่ยคดีเหล่านี้ไม่ให้คือเอาให้พ้นตัวได้เอาถ้าคิดอย่างนั้นมันก็เป็นเหตุผลแล้วใช่ไหมคะว่าทั้งสองพรรคนี้ที่สนับสนุนให้กันและกันนั้นก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคตัวเองเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับประชาชนหรือประเทศชาติจะได้ประโยชน์จากการเล่นการเมืองแบบนี้ของทั้งสองพรรคเลยเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าไอ้ที่บอกว่าครั้งหน้านะพรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคที่โอ้โหคนเลือกแล้วถล่มทลายดิฉันถามว่าใครเราจะเลือก พรรคส้มเขายังมีเครดิตของเขาอยู่เพราะว่าเขายังมีคนรุ่นใหม่เขายังมีด้อมมีอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันได้ข่าวมาว่าพรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะหรือภูมิใจไทยเนี่ย เขาพยายามที่จะทำมวลชนเนื่องจากตัวเองฐานเสียงไม่มากพอ คือคุณไม่ได้ทำมวลชนไงครับเพราะว่าคุณมัวแต่ไปวางรากฐานอำนาจของคุณอยู่ นะทีนี้ถ้าพรรคประชาชนอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย ก็จะทำให้คะแนนเสียงไม่ไว้วางใจมีจำนวนสูงถึง280เสียง ซึ่งมันเกินครึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐบาลจะตกเก้าอี้ไปตามรัฐธรรมนูญค่ะ นี่คือถึงได้ต้องไปจับกันเซ็น MOA ยังไงล่ะคะ ใช่ไหมคะ อ่ะ เราเป็นรัฐบาลนะหลังจากคุณแถลงนโยบายคือ1หรือ2ตุลาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องยื่นเปิดขอเปิดอภิปรายทั่วๆไป นะฮะลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล นะฮะและถ้ามีการยื่นญัตติอันนี้แล้วรัฐบาลก็จะยุบสภายังไม่ได้จนกว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะฮะเสร็จสิ้นไปแล้ว ทีนี้พรรคประชาชนซึ่งคุณบอกว่าคุณจะเป็นฝ่ายค้าน แม้คุณจะโหวตให้พรรคน้ำเงินขึ้นมาเป็นรัฐบาล แต่ว่าอุ้ยฉันหล่อฉันเท่ฉันจะเป็นฝ่ายค้านนะคะ ก็ถามว่าแล้วจะร่วมอภิปรายกับเราด้วยหรือไม่ และถ้าไม่ร่วมจะเกิดคำถามของประชาชนว่า แล้วมึงเข้ามาทำหาอะไร รัฐบาลก็ไม่เป็นฝ่ายค้านก็ไม่เล่น มึงจะมานั่งสวยๆเก๋ๆอย่างนี้นะคะมึงทำเพื่อ นะคะแต่ถ้าพรรคนี้นะคะร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย ก็จะเท่ากับสองพรรคก็คือ ส้มกับแดงเนี่ยนะคะประชาชนกับเพื่อไทยเนี่ย ก็จะมีเสียงที่ไม่ไว้วางใจรัฐบาลนี้ถึง 280 เสียงนะคะตามจำนวนของ เก้าอี้ที่มีอยู่ ก็เกินกึ่งหนึ่งของสภาค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกินกึ่งหนึ่งของสภาปุ๊บรัฐบาลก็เท่ากับว่ามีเสียงไม่พอตกเก้าอี้ไปตามรัฐธรรมนูญ